สบายดีจเจริญพรสถทายเนิโอมปุตีให้เกียติตามมับซมคลิวิโอจากซองเทเด้ดาเดิมมีนี้อาจารย์มีโอกาสได้มาเบิงสวนกระตกแ่งแบบสไตล์เอเชียแลดมีพันดอกไม้น,นา,านาพันแล้ก็มีสาปลาคาบแต่สวยงามโอ้ยไก,ก่ได้เนียอาจารย์มนาะเบิงเป็นร้อยมหา ก็จะกระตุกแตงแบบบานฮะโอ้ปลาคราบงามไรมีหอดพญน,นาท <c ười> เลยเลยขายพญน,นาทมีต้นไม้ตกแตงสวยงามเลยอาจารย์สิภาพาเบอรงมุ่มต่างๆเลยตีด,ดตามรับชมพรอมกันให้เห็นต้นไม้ต้นเผือกต้นเผือกบานเท่าน,นั้นเลยก็จะมาตกแตง อสีอิ๊ตเรือซีหมวกอ๋เลสิาพี่เวยเน่องการานนั้นก็จะเกีน้ำตกตาดขายขยึ้นหนาขาแต่ก็มีต้นกล้วยใหม่ต้นกล้วยใหม่หอยตะลองตรงแตงเงี้ยแต่ก็มีต้นไทไดลสิฟาพเบงต้นไท ก็กใจเบิงโอ้ข้องแขกเป็นคนไหนไหม,อมโอ้ก็เห็นวิธีเดี่ยงพผงเนี่ยข้องแขกเลยนี่เด็กไนะตยอยู่หยาบหยาบอาจารย์คือ,อว่าข้องปลอมพผงมันอยู่ไหนน,นี่เขาเห็นเดี่ยงผงเด็กตัวไตหยาบหยาบอยู่ ต้นแของแข้นเห็ดกขั่งโอ้เขาบอกวิธีว่ามันมีดอกใหม่ดอกอยังอยู่ใน,นี่นก็การมันบินไปกินดอกใหม่นะต้นใหม่แบบเอเชเียฮะโอ้งามงามต้นไผ่ต้นไผ่อย่างต้นไผ่จีนอันเดนไม่หอดอกปี กล้วยแล้นี้ได้เสียเบิ้งขกล้วยเออปกติอยู่เมืองหนาวบุมีอะไรเอออยู่ดัตชนิวยอร์กนี่นอาจ,จารย์เบิ้งอยู่บัฟฟาโลร์เออกปกติแล้วเขปลูกต้นกล้วยอะไรมันอยู่ทางภาคใต้อย่างอยู่ทางเขตยดอนแถวฟลอยดาอยดาแถวแคลิฟอร์เนียแต่ว่าขึ้นมาทางนิวยอร์กนี่ปลูกแต่ใต้เบิดในในมันหนาวแต่ว่าก็ปลูกในโรมเออก็คือปลูกอยู่นในถ้าจะเหตุเพื่อนเออก็ปลูกอยู่ข้างในประเภทต,ตน้นไม้เอเชียครับอ่าเด่น ส่วนไผ่โอ้มีมีหดนมใหม่เด้อโอ้งามเด่นนมใหม่ตันบาทหน้าเดี๋ยวมึงย่างแล้เก็บติดแกงมไว้เนอส่วนไผ่อันเดีอบ้านนังกับไผ่ไผ่จีนด้วยโอ้งามงามงามได้ คือทอดบัตรเป็นพวกใหม่บัตรนะไม่ออกกูได้ดาวออกแน่เนี่ยกูได้ดาวออกแน่นี่ต้อนอีบุกหรือว่าต้นกระบุกคขนาะดต้อนอีดอ,อกขนาะโอ้มีเสือยเออโอ้คือทอดบัตนได้เห็นต้นกระบุกคแลนี่ต้อนอีดอกขนาดอ้อคะนแะจกซื้อซื้อเพื่อนคนแจกต้นกระบุก บ้านเนาะเอาไปแกงเอาไปอ้อเอาไปออมเนาะเออ e, โอ้มีเสยอยู่อเมริกา first time ผู้บาเห็นอยู่ในอเมริกาทางทั้งเย็ดเนาะต้นกระบุกใช่บุบ๊บบนเอบุฟันมาสิมีต้นกระบุกอยู่อเมริกาเออ e, ไม่ให้เบิ้งสนิทอตื่นเตต่อไปก็อขอเขียนซื้อมันไปเนาะ ส่วนไทยมาทางนี้นไทยสังคมเนี่ันี้ไทยส่วนไทยแบบไทยกีนเนาะอันนี่อ้าเปต่สอนนอ,สน,นอตับเตามันก็ต้องเสกส่วนไทยส่วนไทยเออสีคําได้ไหมนี่ นี่วัดโอ้พระบุตรยะโอเคแล้วใครสังข์ง้ามงามงามงามได้งามได้ัดนนี้นโซนดอกสบาดก Asia, าอกไม้เอเชียของฮะก็จะเอามาไว้ในโดมปลูกดอกบานแต่ก็กกมี À, này, cái này chứng bên đỏ nhanh cái cả cái quốc bản phải nó Đây cho tập phù trên thánh trên theo vậy Đây Đây cả tuần Cả cái tuần Nhưng Cái tuần mộc thảo nội Đây à, Đây này cả tuần đọc Đọc sạp bài, gần xí si đây oh, lại Ô lại ngàm lại Còn bên này đây Nhưng à. เนี่ยข้าข้านางไปเบิงข่ามคนเดียวอันนี้แบบทีมันต้นใบใบย่อเงินย่อค่ำเนาะแบานัาา้นเหมกืกนูบเอองามส่วนนี้มันประเภทหาต้นกระบองเพชรเนาะเดีวมีลายสายพันมีกระโจอมา โซ yup. like, ่ไปนี古古่ก็ตะบองเทียดดีดบดุนได้ดุนได้ดุนในเอเชียงามป่นนีอันนี้ก็ตะบองเทดพันหนึ่ง ขายคึ้นงูนี่ได้ทำทยได้จ้ได้ครับมันต่นกิน่าเด้อเนี่เด้อมันข้าปูน้ำคันหัวบะดนอนนะตตยมีเสือ โอ้แต่ละเอเชียร่วมอยู่นี่เบิด์ลุ่นดอกเศรษฐีก็มีทั้งนั้นกลุ่นกีหน่ายที่ว่าบางท้องถิ่นเป็นเจออิ่นต่างกันไปเนาะบ้านหอกเข้ามาปูน้ำขันหัวโดยเฉพาะแถวบ้านนอกแถวบ้านอาจารย์ปูน้ำขันหัวแล้วมันจะเป็นล่ำเป็นล่ำขึ้นมานะใบมันสีไดงลายมันก็งามอันนี้ตะบองเพชรอีกพันหนึ่ง เออเทบอนสายฉ่นั้นก็เห็นเป็นบอนสายเนาะเห็นมันต้นบางไงแต่ว่ามีต่ำนะบอสูงเออี่กระตอ,องเพรบ,บดบดบดไงซะอันนี้ต้นเศรษฐีเศรษฐีมีมัง cho nên hang tập bông phía tay được đại dạng đại phát anh chứng phát này nhanh này đại thăm thai rồi tập vong phía bớt Ừ. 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 ต้นไหม่แบบเอเชียบ้านเฮานี่อันนี้ให้เบิ่งตะบองเพชรยักษ์พูดโอ้ยแบบว่าอันนั้นต้นนีปน่ปั่นหน่วยซ้ำองค์พูดต้นซ้ำองค์ง่ายตะบองเพชร อ๋อยายดีดอกเลยเนี่ยจะเป็นพันธุน์ยังกเลินบาวิโอแคคตัสโอ้ซื้อพันธุน์มันก็เป็นดอกนี่มาแต่ว่าตัวนี้งพวกท่านเป็นด,ดอกดอกมันเดียวก็ได้โอ้ดาหยางเด็กเนละเนี่ยทไหนก็เห็ดเป็นบ,นบ,นบอนไซเพื่องามจัง ้นนี้คือต้นบานหางแข็บบานานะน้นนเอเมีนต้นต้นบานหางแข็เออมีก็แมีนบานหางแข็บานจระเข้อ่านี่ก็แมีนต้นตะบองพีดโอ้ยปันปันโอง่งเลยตั้งมาอยู่ไร่ทั้งทายนี่ต้นนี้กง็างามโอ้ยปันดอกบัวเลย Nam đai nè bung kia cậy, bung kì à, bên kì bên kì vô, kì đỏ bùa, bung kì bung kì bung kì anh, kì bung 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 kì อ่ะนี่ก็หูเสือใบหูเสือเออได้มีทุกพันธุ์เลยอยูน่นะนอกจากนี้ก็ยังมีถุนสิงไคก็ยังมาปาลูกเออพัดสิงไคเล่นอันนี้บอลสายโอ้อันนี้ปเหต บอนไซต้นให้บ้านนอกนะนี่ได้งามวีดีบอนไซต้นให้อันนี้ต้นโรสเบอร์รี่เขาเอาไปใส่บุหรมันเออโดสเมรี่เขาบุหรี่มันข้าวเป็นยังไงบ้างยังซื้อกิน มะเกีียงะแต่มันเป็นพันหนึ่งเดมีหมากันนึงหมากอไนี่ขนาดหมากหนาหนุ่ยนิดน่งยมากหนาแค่อหนต้นกล้วยได้ในในในบานข้าจะเกิดนึงต้นนี่ว่าในต้นกล้วย โอ้ยเต็มอยู่พี่เบิร์ดพันเอเชียมีหอวบักนัดเนียนเบิร์ดน้ำมันคาคาเอามาปลูกเป็นไม้ะดับการังกะการังกะคาลำคาเมียงคาเออานี่ที่หมดอ่ากินเจออ่าฮะคาโอ้นี่ก็ตัวงาม นี่อาจารย์มาต่วนสีอิดๆไงตัวนี้ก็งามไปไหลายๆแต่ก็มีต้นคิงกข้มาปูในกินเจอเยลโลอะไรันนี้คือมันเป่าในขณะอันนี้ก็เห็ดเป็นบอนสายเบิร์แ้วก็มีหูปัน่น <c oughs> อ๋อหูปัน่นแ้วก็มีกระทางดอกไม้ใหญ่ ดุนนี้เป็นดุนคลาสสิกเออต้นไม้ดุนคลาสสิกกาเครื่ออโอนี่นี่เขาใส่อุป,ป๋รันเบอร์น้ำงามเบอร์นี่ก็งามเนนบ,มเนนบรเอร์นี่ก็ับกาเฟรือคือกันเครือปลูกใส่กระถาง ก็จะกับเหทูปั่นไ้อันนี้เนี่ยก็งามแต่อาจารย์ตอนอยู่ปากเซยู่นครปากเซอาจารย์ที่น h นไฮสคูล o l ด้ว,ว่าโมปลายอาจารย์เคยปลูกต้นีนอยู่วัดนี่ต้นนี่มันจะแพ่ไปเลยนะเป็นเครื่อง,งามนี่ ตัวนี้เป็นต้นประเภทเครื่อนหูใส่ก,กระถางเบิดต้นผู้ต้นผู้บะแมนขนาด b l ก c k ปเป p e r ฮะบ black pepper นอ,อ,นนอ๋อบอกพีกทไทยด้วยอีจาั์คือว่านะเป็นผู้เออคือผู้ผู้เขียวนะแต่ว่าบะแมนมนั่นเป็นต้น tôi phía này cái kia là black pepper oh. rosemary này cái cao tôn này เกลือแดเองเกลือแดเองเจ้าบ้านเท้าเนี่ยหลายม,มันมันมันมักอยู่น้ำกกใหม่บ้านเานานากกท้เา,า,ทเ,านเ,ททนเนาะกกใหม่เดี๋ยวเราจะเข้ามาปลูกอันนี้เมนตุกเผ็ดที่ซังอันนี้นกใหม่แต่ว่ามันเป็นสีเป็นเขื่อ่า ก็ปูกใส่กระถังไว้เบิร์ดอันนี้ก็เภททักสวนขวายนี่เบิดเข้ามาปูก่วมกันไหมเบิกเ <c oughs> มนการ์เดนมีมะเขือฟูร่าผ้ามะเพ็ดมะพทิก เออพักหอมเอ่ออันเด่นี่เชียวกลุ่มเลยอุ่มดอกเคสอันนี้ก็คือขันนาโอ้ไปทางพุ่มตอบอกไปบอกพุ่มเพชรโอ้เนเด่นี่ต้นกล้วยด่างเข้ามาปลูกบ้านนอกกำลังหิดเนาะเออต้นหนึ่งด้หมื่นได้แสนได้เด่นเลยกล้วยด่าง อันนี้พันได้หลายพันของปฏิบัตเนาะแต่ว่าบานอาจารย์แต่ยังหน่อยนี่ยกูจกักยเยอะตุนกล้ยวยนี่เติ่นกล้วยเด็บมือนางเอ้หน่วยมันสีข,ขายๆข,ยยยขยยึ้นหน่วยกล้วยไข่เนาะเอ้กล้วยด่างขึ้นตุนกล้วยด่างโอ้นี่มาเห็นนี่พันนี่งามใบเป็นได้หลายได้หลายขาเขามักกูอันนี้เป็นสวนของเอเชีย รวมพืชพันธุ์ทั้งบานเฮามีเกือบครบอาจารย์เห็นแอประเภทดอกไม้เพลิดพักนี่เบิดอ๋ออันนี้กล้วยด่า,ดางนึกกล้วยด่างกล้วยด่างนี่ใบซีอิดบอกกุ้เเขาเข้ามาเบิ่งรถรถรถต้าพักรอตัวกลับอ่าหายแล้วว่าเสีบซ้ำอ,อันนี้โซนนี่ป็นโซนกล้วยใหม่หรือว่ากล้วยใหม่ cái thân ban ha. Ồ hen oh, nee. đi. Nguyên original. Cái ban ha. c mạ này a ga, n t h ดอก p p h c l n c ũ i mạ dai. Dai p ank, ทานก็แม่นี่ก็แม่เออนี้ก็งามเป็นขวงเป็นข่วงนี่แต่กลวยใหม่เบิดส่วนนี่ก็เนอ่นองมาดขางนอกจากโรมเนี่ยตัวนี้ม็นเอเชียนผสมอเมริกา นี่งามงามเบืองบรรยากาศดีดีคางใน้ขคางในคางนอกก็จะแบบตกแต่งงามเป็นศิลปะ งามมันลายสีหลายอย่างผสมประสานกันเนาะมันก็นเห็ุอะไรไมงามอันนี้ดอกเกี้ยก็มีเอนนีดอกเกี้ยบานเหาอตัวนี้เป็นสีเหลืองเหลืองขาวแล้วกน,นปลูกขางหนอกโอ้อยู่แถวลาดหอน,เ,นเป็นครือไปเป็นดอกเป็นงามอันนี้ก็งามอันนี้เป็นดอกดอกกล้วยเห็นไหมเนาะบานเหาอดอกกล้วยประดับ เออ okay. คือหนกเนาะคือตัวหนกนี okay. ่เป็นปลาไโอ oh, ้งามงามอันนี้คือคือตึกทั้งหนอกที่ว่าเป็นหูเนาะที่ว่าอาจารย์้ามารทั้งในเอ่อซื้อเพื่อนบา่า โบชานิโกกาเดนตึกข้างนอกที่เป็นผู้พางแบบนี้ผู้แบบลักษณะแบบนี้นะอันนี้จะเป็นต่วนยังเหลืองงามเคี้ยวส่ออุ่มเลยคือดอกกระเจียวเนาะคือดอกกระเจียวใบใหญ่ใบโดบใบหนา ันนี้โซนี่เม่นต้นหนวดพฤษีบานเฮาเอื้อเนาะเด็กเขาจะกะมักปลูกประดับอยู่ในสวนอ่าต่างๆนะเห็นมันย้อนลงมาน้ำน้ำต้นใหม่น้ำยามันก็าง,งามเออต้นหนวดพฤษีข <c oughs> ุนย้อนลงมาก็ขาวขึ้นนวดนโอ้แต่ว่าอยู่อ่าทั้งมริกาดเม่นรัดฟรอยดดาหลาอาจารย์เคยไปไป,ไปเบิ่งสวนอ่านยุทธภาคมันอยู่ในภาค เรามาเนี่ยก็จะเอามาตกแต่งไว้ในโดมตน้นวดัดพฤกษีกับต้นกล้วยไม้เขาประดับใจน้ำกันนะงามงามกล้วยไม้ก็มีทั้งโดมแต่วละย่านีเมันโบเมนงามมันเป็นดอกเนาะมันเป็นดอกมันก็นนนสีงามจแก,ก่นกับงามได้กว่านีา้ก็เอาคอนใหม่มาใส่ ๋อ้งามโอ้พี้างในแหงร้ายต้นหนวดทอริซีเข้ามาปูกลูกคางในสิปูกใส่กับข้าวมัน็ยวแลอวมาแหงงามเป็นสสธรรมศาสตร์สิงามงามหยา่มุมโอ้มุมเนี่ยสุดๆไปเลย โอเคก็เฮ็ดดิที่เขาปูน้ต้นใหม่เป็นยังไงสงามต้นหนวดตุลิศีบิ์โอเคเบิ้งต้นหนวดตุลิศีเอ๋งงงามเหมือนกันแล้วก็จะกระเฮ็ดทั้งหนามดินบนเรียงป่าเนี่ยนี่ป่า โอเคโอเคโอเคหลังจากที ah ่อาตมาเ่อะาจารย์ได้ะน้ำพาัทธาญโยมได้เบ ah ิง ต้นใหม่หน้านาพันธุ์ในร้ายสิ่งใน้ร้รายยางแต่จนําเร็จเส็จส,สิ้นเนาะกับวางบางญาติโยมกับพืชสิได้ดับความสุขจากการหบชมหาฟังหาผาบรรยากาศงามๆแต่กับเบื้องต้นใหม่ในหล้ายสนิทที่อาจารย์บางพันธุ์อาจารย์กับบุหูเนาะแต่ว่าเป็นพันธุ์ของเอเชียของผสมด้วยพันธุ์ของอเมริกาแต่ขอฝากญาติโยมเบื้องเดวแต่ว่าตื่นใจกัยจะดื่ม ฝากกดติดตามใบเนาะบุเรลผาดคลิปใหม่ๆก็ขอให้ญาติยุย่มทุกท่านทุกคนที่รับซุมคริปวยดีโอนีล้วจงพัก,กันมีแต่ความสุขความเจริญให้ถูกให้โสให้หลบให้ยภัยให้พญาตกค้าพากกันอยู่ดีมีแห้งพอกันไม่คลิปหนาเออขอให้ทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขดีปลอดภัยกินข้าวเสร็นอนรับสุขกายสบายใจมีอายุมั่นคนรเงินทุกท่านทุกคนเด้อขอเจริญพรพอกันไม่คลิปหนา